เอ๊ะ กดlike กดshare กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อ่า แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผม วันนี้จะเป็นคลิป V ไฟ นะครับ ระหว่างเพลมูนสายไนท์แมดอนะครับ กับแลกกันล็อกนะครับ หรือว่าเกมสายแคทเธอรีนยิงมัน
แคทเธอรีน ยิงมัน
นะต้องยิงมันไปด้วยนะ ตอนนี้สายแคทเธอรีนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีแคทเธอรีนยิงมันด้วยนะครับ
ยิงมัน
จะเป็นยังไงมาดูกันครับพี่โอ๊ตเล่นเพลมูน
อ่ะพี่โอเล่นเป็นทิวทอน เอ้ยพี่โอเล่นเป็นเพลมูนไนท์แม่ดอ
เฮ้ย ก็บอกอยู่ไหนแม่ดอ
อืมเฮียเล่นเป็นแลกกันล็อก
แคทเธอรีน
ยิงมัน
ยิงมันต้องยิงมัน <laughs> ย้ำย้ำย้ำ โอเคเท่ากับแล้วครับมากกว่าเริ่มก่อนชัวร์ ออกหกครับ เอาแล้ว โอเคพี่เริ่มก่อนครับผมจั่วห้าใบ
ออกสอง
อือ
เปลี่ยนมือสามใบ
เปลี่ยนสองครับ พี่เชื่อพี่จะไม่หลุด มั้ง อ่ะ มาสนามบรรยากาศเอนเตอร์เทนแมสเซนเจอร์
ฟีเมลโนวิด
<laughs> เริ่มต้นจุดหนึ่งครับอาทิตย์
<coughs> น่าสงสาร
<laughs> ไม่มีครับ
น่าสงสารจังเลยจากที่ฉันจะได้ควิกคิวกลายเป็นฉันไม่ได้เลย
ใช่พี่อยากได้ควิกชิลมาเพราะตั้งใจโถ่เอ้ย จะไปแล้วครับผม
ก็เห็นจั่ว แอซิด
อ้าว เอามากันเหรอ
อืม
อ๋อเราก็ไม่ต่างกันหรอกหน้าใบสองใบ
อุ้ยเจอค่ะต่าง
ไม่ต่างเพราะเดี๋ยวฉันก็ได้ควิกชิล จากลูกการแล้วฉันรู้แล้วว่าจะเอาอะไรออกบ้างเนี่ย
อย่างละใบ
โอเคครับ
ไลท์จวนหนึ่ง สกิลชาร์จหนึ่ง แปดพันเวท
ไม่กาด
ได้เช็คคิไปเลยสิคะ ดอพลังแวนจวนหนึ่ง
โอ้ยเขาได้มือคืนอ่ะแล้วไปเช็คครับอ้อ
วิตายตายผ่าน
ไม่เป็นไรเพื่อจะจั่วเกณฑ์อีกใบหนึ่งเฮ้ยจั่วแอซิดครับ เงียบเงียบเงียบเหมือนเดิมเลย เปิดห้า แพมเพิร์ด แพมเพิร์ดก็ได้ไม่เป็นไร
มายืนเจ็ดพันได้เข้านะคะ
จ้ะ ไม่เป็นไรครับที่จะไปก็ได้ไม่ซีเรียส
งั้นต้อง อ่ะ ใบนี้เป็นทิกเกอร์ ฉันอยากได้เหรียญ
เอลีนเลยเหรอ
นี่ไง
เอลีนสองใบอ่ะ อืมอ่ะเอลีนสองใบ ไลท์เพอร์เพลครับ สกิลตัวเริ่มตัวหนึ่งอยู่เพื่อคิวเพราะอีกฝ่ายเป็นแค่หนึ่งก็สูงกว่าครับ
จากที่ฉันได้ฉันกลายเป็นได้ไม่ได้
เจ็ดพันตีแวนได้เข้า
ได้เข้า
ไม่มี trigger ครับ
เข้า turn จั่ว Ride Female Crusader Devotion แล้วก็ตีไปเลยค่ะ
หมื่นห้าครับ
ได้เช็คเกรดสองพันเลย
เริ่มเพิ่มตัวหนึ่งครับ ไลท์เป็นน้องเสือ คอจัมปิ้งจิวครับ คออมทาน
อุ้ยโดนแน่โดนโดนโดน
เก้าพันโจมตี vanguard ครับ
damage check ไม่มี trigger
เก้าพันโจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คครับ อมทานครับ
damage check heal trigger heal ได้พลัง vanguard
โอเคอมทานตี skill เก็บจิวจบแล้วนะครับ
ไม่เข้า stand จั่วหนึ่งใบ ride เป็นแคทเธอรีน ยิงมัน
ยิง ได้ค่ะ
Accel สองจั่วหนึ่งใบ skill แคทเธอรีน soul blast การ์ดเกรดศูนย์ชาร์จสองใบ ติด trigger ได้จั่วหนึ่งใบที่หนึ่งใบที่สองได้ trigger ค่ะ จั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบ
ขี้โกงได้ soul charge ด้วยแบ่งบ้างดิ
ไม่ call เป็น Female Hunter skill ของ Female Hunter ค่ะ เอาการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul จากนั้นจั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมาหนึ่งใบ
ขี้โกง ทุกคนดูพี่ย่าดิขี้โกงมากเลยเนาะ ตอนนี้มีเกียร์แล้วเนี่ย
ตอนนี้มีทั้งหมดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเกรด
โอเค
ยังไม่สิบสองสักหน่อย
ก็แค่ชาร์จเพิ่มจะยากตรงไหนวะ
ชาร์จหายยังไม่ชาร์จแล้ว battle อ่ะ vanguard ตีข้าง
ไม่กดเทคเหรอ
ไม่กด
ไม่กดไม่กดเข้าเลย
Twin drive first check เกรดหนึ่ง second check draw trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Female Hunter จั่วหนึ่งใบ
อืม
หมื่นเก้าตี vanguard
ไม่การ์ดครับ damage check draw trigger พลัง vanguard จนหนึ่งครับ
สิบแปดตี vanguard
ยี่สิบเก้าครับ
ผ่านเลย
เริ่ม turn stand and draw และเป็น Nightmare Doll Carol Accel ทู จนหนึ่งครับ skill ของแคโรครับเมื่อลงสนามเปิด top ห้าใบบนสุดของกอง นำหนึ่งใบเข้า soul ถ้านำเป็นวอลกรอยเกรดสามสามารถ superior call ลงได้ครับเอาเป็นแคโรเข้า soul จากนั้นแนะนำเป็นวอลกรอยเกรดสาม superior call แคโร ลงช่อง Accel ไปเลย
โอ้ยโซน้อยจัง
แคโรเอ๊ะเดี๋ยวนะพี่บอกลงนี่ ลงนี่ปุ๊บ เก็บลงลงเก็บเก็บลง
อะไรเก็บเก็บอะไรไม่มีไม่รู้จัก ชักช้า เดี๋ยวเก็บให้ไม่ต้องซีเรียส
อามาทานส์ครับ Purple ไม่ตรงนี้ถูกแล้วใช่โยเล่นถูกแล้วตรงนี้แหละ
อืมแล้วก็คอเดียวแล้วนะ ให้มันดีๆ อืมเวลาเดินอยู่ค่ะอย่าตัวเองไม่ได้เล่นคนเดียวนะคะใจเย็นใจเย็นนะคะ
ครับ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 ใจเย็นครับพี่โอ๊ตคิดอยู่ครับ เข้า soul สองปุ๊บ ลง ตีเก็บถอดลงทับ เก็บ เก็บลงไม่ได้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 
เออเอาไปเล่นที่บ้านคนเดียวนะคะเดี๋ยวเล่นคนเดียวไปนะคะ เวลาคลิปเดินอยู่จ้า
ข้อครับบวกไปสี่พัน บวกตามแล้วก็ลอยครับ หมื่นสองตี van เอ๊ะตีข้าง
ทำไปเลย
van ตีหมื่นเก้า
ไม่กาด
จะเป็นได้ครับ front แถวหน้าหมื่น heal trigger heal ทำไม พลังให้ข้างนี้ครับ
damage check draw พลัง vanguard จั่วหนึ่ง
โอเคครับสองหมื่นเจ็ดตี van
อืม ทิ้งเจ็ดห้า
ครับมาทานตีอ่าจะเป็นสองหมื่นสอง สามหมื่นสองครับ skill อ่าเดี๋ยวนะสองหมื่นเก้าก่อนแล้วก็เข้า soul ไปแคโรสามหมื่นสองครับแคโร skill
สามหมื่นเจ็ดจ้ะ
counter blast ครับทิ้งมือสองทิ้งเป็นควิกชิลกับ front trigger ครับ ride เป็นแคโร ตัวเดิมนะ accel สอง ได้จั่วหนึ่ง skill แคโรเปิดห้า สามสี่ห้า เอาเป็น เพอร์เพลเข้า soul ครับ เอาอะไรแซมด้วย อ่า
อันนี้กัดข้าง
โอเค van ตีหมื่นสองใส่ vanguard ได้เข้า
ได้เข้าค่ะได้เดียว
เช็คไม่มี trigger จบไปแล้วครับ
ได้เวลา final turn หรือเปล่านะไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกทำยังไงก็ไม่ได้
ก็เทิร์นจั่ว แคทเธอรีน
ค่ะ
Accel สอง จั่วหนึ่งใบ
ไม่ตกที่เก่งจังอะพี่ยัง
เอาวาเคริออนเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ เลส วาเคริออนเข้า soul บวกห้าพันเพราะมีการ์ดเข้า soul
โอเคครับ
แค่นี้เลย ตอนนี้จะมี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เกต
โอเค
ไม่ใช้ skill แคทเธอรีนค่ะ counter blast หนึ่ง
ฮะนายบอกไม่ใช่
ไม่หมายถึง skill soul blast
อ๋อ
เอาสองใบนี้ อ่า เอาใบนี้กับใบนี้เข้า soul
อ๋อนึกว่าจะเอาเพอร์เพลเข้าโซ่ให้หน่อย
ไม่
ครับยังไงต่อ
บวกกันหน้าห้าพัน จากนั้นเธอจะต้องบายมือคว่ำหนึ่งใบ
มาไปนี้ครับ
แล้วจะต้องการทีละใบ
ตีเท่าไหร่เอ่ย
สิบเจ็ด
ข้างบนยี่สิบสามยี่สิบสามมาเลย
ใช่
ไม่กาดครับ
draw trigger พลังให้ Female Hunter จั่วหนึ่งใบ second check Female Hunter
damage check ครับ heal trigger พลังให้ vanguard ครับหนึ่งหมื่น
ฮิวไม่ได้
ไม่เป็นไร
ยี่สิบสาม vanguard
ไม่ป้องกันครับ front trigger ครับฐานะไปหนึ่ง
ผ่านเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เดี๋ยวเวลาได้ก็ได้ไม่ออกเพราะตกแดมหมดแล้ว
ไม่เป็นไร stand and draw ครับ เอาละนะพี่ว่าจะเอาคืนเขาอมตะบีสเทมเมอร์ครับ แคโรบันนี่ ไม่ใช่ skill ของบันนี่ครับผม บันนี่ เออถูกแล้ว skill ของน้องเสือใน soul soul blast สองใบหนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้ใช้ superior call ลงช่อง rear guard ครับ battle หมื่นเก้าโจมตีใส่ vanguard
ไม่ป้องกัน
twin drive first check second check ไม่มี trigger ครับ
นี่แม้ตกแม่ตกหมดไม้ดอพลังแวนการ์ดจั่วหนึ่ง
โอเคครับเก้าพันตีใส่ไม่พลังคนนี้ครับตีคนนี้
ตีเท่าไหร่
เก้าพันครับ
ขอห้าพันหรอ
ครับ
อืม ห้าพัน
หมื่นสามตีข้างเดิมครับ
มือกี่ใบ
ตอนนี้มีหกใบ
ให้หมื่น
หมื่นเจ็ดตีข้างเดิมครับ
ให้หมื่น
เก้าพันตี van skill เก็บ เก็บ purple เป็นสามพัน skill purple soul blast ครับ คอจัมปิ้งจิว skill จัมปิ้งจิวครับเก็บแคโร คอ purple จากนั้น skill ของแคโรครับ counter blast หนึ่ง ทิ้งมือสองครับ superior ride เป็นแคโร ทับ stand accel สองตัวหนึ่ง skill ครับเปิดห้าของแคโร
มีไหมอลิสเธอน่ะ
ไม่มี เอาเป็นจัมจิวเข้า soul ครับ
แปลว่าฉันได้กลิ่นคนแพ้ตาหน้าแล้วแหละ ไม่ได้ขู่นะ
หมื่นสองตีข้างเดิมครับ
ยี่สิบเก้ามิด
ได้เช็คไม่มี trigger หมื่นสี่ตีข้างเดิมครับ
หยิบ ก็เอาไปยี่สิบเก้า
อ่านเลย
แตน
คนแพ้เหรอ
จั่ว
ไม่ใช่ผิด
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
คนแพ้ไม่ใช่ฉันอยู่แล้ว
โซบัสหนึ่งใบ
อืม จะเป็นผู้ชนะ
หงายหนึ่ง damage
โอเค
เอามือเข้า soul หนึ่งใบ
อืม
จั่วหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง ห้าพัน โอเค vanguard ตี skill counter blast หนึ่งใบ เอาอมาทานบีสเทมเมอร์ กับจัมปิ้งจิวเข้า soul
โอเค
ขอทีละใบมือใบคว่ำด้วยจ้า
เก็บ เฮ้ยนี่มันเก็บความเหรอ ทีละใบเนาะ สองไหนครับ
Front trigger แถวหน้าบวกหมื่น แคทเธอรีน สิบ เดี๋ยวนะสองสี่บอกห้าพันสองเก้า อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสามหนึ่ง อันนี้ก่อนสามสาม vanguard เดี๋ยวนะใช่ไหม สิบแปด ยี่สิบแปดบอกห้าพันสามสาม
สามสอง intercept ครับสามเจ็ดครับ
โอเค มือเหลือ
สามใบ
บัตหนึ่งถ้าจะกาดขอกาดพร้อมกันสองใบ
ไม่กัด damage check ไม่มี trigger ครับ
เหมือนกันค่ะ อืม ยี่สิบ ยี่สิบสี่อ่ะไม่ได้
ไม่กัดครับ front ครับฐานะมือ
ยี่สิบเก้าจ้ะ
หมื่นห้าครับ
ผ่านเลย
Stand and draw คอบันนี่ครับ skill บันนี่ทิ้งมือหนึ่ง จั่วหนึ่งครับ ช้าสองใบถ้าไปไปเกตสาม
ว้าว ชัดฟอนต์ ตีเลยเหรอ
อย่างอย่างอย่าง คอครับ คอหมดเบอร์แล้ว
อืม อ้าวไหนเกรดสามดูดล่ะ
หมื่นสองตี vanguard
อ๋อยหมื่นสองตี van intercept ห้าพันไม่น่าหมื่นสองอ่ะยี่สิบเจ็ดสองได้
twin drive ครับอลิส ไอรีน หมื่นสองตี vanguard ครับ
damage check ไม่มี trigger
หมื่นสามตี vanguard ครับ
intercept
คนนี้ตี van ครับ skill ครับ soul หนึ่ง ดูด purple เข้า soul ครับ
อืม
จากนั้นหงายหนึ่ง damage บวกห้าพัน อุ้ย ใช้ skill ของ purple ครับ soul blast
อมทานบีฟเทเมอร์ เหลือจำจิว
จัมปิ้งจิ๋ว skill ของจัมปิ้งจิ๋ว เก็บเสือครับ ขอ คอลงมาคนนี้ครับบวกไปตามวกรอยบวกไปสี่พันนะ
ไหน
หนึ่งสอง
อืม
จากนั้น skill ของแคโรครับเห็นเกียร์สามเข้า soul counter blast หนึ่งทิ้งมือสองครับ superior ride ครับ ไนท์แมดอแคโร แอ็กเซลสอง ตัวหนึ่งครับ skill เปิดห้าต้องเจอแล้วป่ะอลิสแต่รอบเนี้ย
ไม่เจอ
อลิสครับ
อืม
แล้วรอบหนึ่งครับผมไปที่เข้า soul แล้ว call ครับ อันนี้ตัวเมื่อกี้ตีเอาโดนเก็บไปละ
อ่า
<laughs> ลืมเลย ไม่เป็นไร van ตีครับ
ไม่กา
ได้เช็คแคโรครับ
damage check ไม่มี trigger
หมื่นสี่ตีใส่ vanguard ครับ
intercept
หมื่นเจ็ดตี vanguard ครับ
มือเหลือ
สองใบครับ
หมื่นเจ็ด
อืมโอเคครับ counter blast soul blast ครับ ของอ่ะของอลิสเข้า soul ครับ call อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดสามชึบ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  call จัมปิ้งจิวลงตรงนี้ skill ของจัมปิ้งจิวครับ เก็บไปนี้ครับ call ลงมาหลัง skill ของแคโรครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือสองครับ superior ride เป็น ไม่เป็นแคโรครับ Accel สองโอ้เยอะแล้ว เยอะแล้วจั่วหนึ่ง skill แคโรเปิดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มีแล้ว
<laughs> ต่อไว้สุดท้ายอย่างนั้นเหรอ
นี่ครับ และ skill คนนี้ครับหนึ่งสองสามบวกไปหกพันหมื่นสอง van ครับ ได้เช็ค trigger ตรงมา ไม่มี ไอ้เมื่อกี้ได้มีหกใบสองหมื่นสามตี van ครับโอ้
ไม่
จบเกินยศมา
เมื่อกี่ใบนะ
สองใบเอง
ก็เดินจั่วอุ้ยตายตายขึ้นไปนี้ขึ้นไป คอมาที่ Excel
โอ้ยต้องใช้อลิสก็ชนะแล้วว่า
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งใบใบมือให้หน่อยหนึ่งใบคว่ำ
ไปครับ
เอาจำจิวเข้าโซสองใบแต่อยู่ที่สองหมื่นสาม
ไม่ป้องกันครับ
ได้เช็คฮิวดิกเกอร์ฮิวได้
เอ้ย
คนเพย์ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ พลังทั้งหมดให้กับข้างนี้ Second Check front trigger แถวหน้าบวกหมื่น
แล้วเวทเช็คครับ ตาย
อืม
เนี่ยจะใช้อลิสก็ชนะแล้วว่า เออคิดว่าอลิสจะมาไง
อืม เรียกภาวนาว่าไม่มีไม่มี
ถ้าใช้อลิสก็จะ call แคโรลงมาจะตียี่สิบสองตายเนาะ
มีไม่มีใช่ตายแต่ไม่มีคนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะสำหรับคลิปไฟในวันนี้พี่ยาพี่โอ๊ตก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ดูจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่ดูคลิปนี้จนจบ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่พวกเราทำตลอดไปนะคะวันนี้พี่โอ๊ตกับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย